เตรียมความพร้อมครับ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกทุกท่าน วันนี้ตรงกับเช้าวัน ศุกร์ ที่ สิบ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกลุ่มระเบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก วันนี้มีพระสงฆ์และคณะญาติโยมสี่ รถตู้ได้เดินทางออกจากวัดมหานภารามในช่วงเวลาตีห้า ของเช้าวันนี้นะ มุ่งหน้าไปที่วัดศรีเมืองหมอก อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ วัตถุประสงค์ของคณะที่เดินทางมาในครั้งนี้ไปทอดผ้าป่า เพื่อ ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลให้กับ วัดศรีเมืองหมอกและชาวบ้านใน อำเภอเวียง ชาวบ้านในตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องเนื่องจากในช่วงหน้าแล้ง วัดแล้วก็ชาวบ้านก็จะขาดน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภค ทางกลุ่มระเบียงบุญได้เห็นความสำคัญตรงนี้ จึงได้ร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อเจาะ บ่อน้ำบาดาลให้กับทางวัดและชาวบ้าน ได้มีน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งนี่คือวัตถุประสงค์หลัก ของพวกเราที่ได้มาทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะขอเจริญพร
แล้วอ่าตั้งแต่เช้ามาเรา แวะไปไหนบ้างเปล่าพระอาจารย์
ในช่วงเช้าระหว่างการเดินทางนะก็มีแวะไหว้พระนะที่วัดพระบรมธาตุบ้านตาก
บ้านตากบ้านตาก
เป็นพระธาตุสำคัญแล้วก็มี หลวงพ่อทันใจ ของจังหวัดตากที่เราทุกท่านได้ ไปขอพรได้ไปสักการะ
อืม
ตอนนี้มีองค์ใหญ่นะโยม
ในระหว่างทางใช่ไหมครับพระอาจารย์
ในช่วงระหว่างทาง
ในระหว่างทาง ครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะพระอาจารย์เนาะ ก็ไม่คงไม่นานเท่าไหร่
น่าจะอีกหลายชั่วโมงนะ <laughs> ใช้เวลาเดินทาง
เออ
เราออกตั้งแต่ตีเอ่อเมื่อเช้าเราออกตั้งแต่ตีห้าเนาะ
ครับเดี๋ยวถึงตรงนั้นแล้วก็ว่ากันอีกทีนะครับ
โดยประมาณน่าจะถึงสามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่ม
แต่ถึงตรงนั้นก็มีภาพอีกทีเนาะพระอาจารย์เนาะ
นะ
กราบนมัสการครับ
ระหว่างเดินทางไกลญาติโยมที่ออกมาแต่เช้าๆแล้วก็ได้ถือโอกาสพักผ่อนบนรถนะ
ครับ
เราจะเข้าไปถึงหมู่บ้านสักประมาณ สองถึงสาม ทุ่มโดยประมาณ โดยทาง กรรมการโดยทาง ทางอาลี ก็เตรียม อาหารมื้อค่ำไว้ต้อนรับคณะของพวกเรา
ครับ
จำนวนสี่รถตู้ด้วยกัน
โอเคงั้นก็ถึงตรงนั้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะพระอาจารย์พักผ่อนก่อนเนาะ
ได้
ครับกราบนมัสการขอบคุณมากครับพระอาจารย์สาธุ
ก็ดูข้างหลังก็แล้วแต่ว่าเขามีสัญญาณมาก็แวะนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำ แล้วปัจจุบันที่มีก็คือน้ำแหละน้ำที่
น้ำประปาภูเขา
น้ำภูเขาภูเขาที่กักเอาไว้ช่วงหน้าฝน
ไม่ใช่ครับ คือเขาไปต่อท่อมาจากบนดอยเขาเป็นสิบกิโลยี่สิบกิโลนู่น
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเขา
ต่อต่อท่อมานะครับ
อ๋อเขา
เป็นสิบกิโลเลยนะ
โอ้ไกลเนาะ
ครับ
อ๋อมันพอพอหน้านั้นมันจะหมด
เวลาหน้าแล้งปุ๊บก็ไฟโดนไฟเผาบ้าง
หน้าแล้ง
ก็ไม่ถ้าไฟเผาก็ไม่มาเป็นอาทิตย์อ่ะ
น้ำไม่มาเป็นอาทิตย์
ครับ คือไฟมันไอเขาจุดป่ามันเผาท่อ
อ๋อ
จะขอสาธกยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึงประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติเลวมาเชิดชู เมื่อปีพศ สองห้าหกสามบันทึกข้อความตามที่ได้รู้พระอาจารย์รูปหนึ่งมุ่งมั่นน่าดูอยากบอกให้รู้พระผู้พัฒนา ปีหนึ่งหลายวัดพระรูปนี้ท่านสร้างไกลๆเดินทาง แสวงหาทั่วทุกแห่งหน ผู้คนศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีมากมาย